ราชวงศ์คองบองแห่งพม่า พระนางแมนุ พระอัครมเหสีของพระเจ้าจักกายแมง พระนางแมนุ ประสูติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักกายแมงแห่งราชวงศ์คองบอง พระนางอภิเษกกับพระเจ้าจักกายแมง ครั้งยังดำรงพระยศเป็นเจ้าชายแห่งสะไก เมื่อ คศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง และได้กลายเป็นพระมเหสีเมื่อพระสวามีได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน คศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า สืบต่อจากพระเจ้าปดุงผู้เป็นพระอัยกา โดยพระนางได้พระอิสริยยศ น่านมะดอมิพะย่าคองจี้ หรือพระอัครมเหสี พระนางแมนุพร้อมกับมองโอ พระเชษฐาหรือพระอนุชาของพระองค์ และนายพลมหาพันธุละ สนับสนุนการทำสงครามกับอังกฤษในโถงพระโรงของพระเจ้าจักกายแมง หลังสิ้นสุดสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่หนึ่ง อาณาจักรก็เริ่มเสื่อมอำนาจและอ่อนแอลง พระเจ้าจักกายแมงทรงเก็บตัวมากขึ้น พระนางแมนุและมองโอจึงเข้าปกครองอาณาจักรโดยพฤตินัย และผู้คนต่างเริ่มต่อต้านการปกครองของพระนาง ในเดือนกุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เจ้าชายสารวดี พระอนุชาของพระเจ้าจักกายแมง ประสบความสำเร็จในการก่อกบฏ และให้พระเจ้าจักกายแมงสละราชบัลลังก์ในเดือนเมษายน พระเจ้าจักกายแมงถูกกักบริเวณภายในพระราชวัง ส่วนพระนางแมนุและมองโอถูกประหารชีวิต เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ